สวัสดีปีม้า ปีมะเมียค่ะ ปีมะเมีย พฤษภา มิถุนา บางท่านเครียด บางท่านป่วย แต่ว่า มิถุนาหมายเลขป่วยมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยววันที่สิบเดือนนี้ก็ ดี ดีเดือนแรกแล้วนะคะ ก็เริ่มดีเดือนแรก จะทำอะไรก็รีบทำนะคะ ปีม้า อืม ปีหน้าดีมากๆเลย ปีนี้ก็เรื่อยๆก่อนนะคะ จะทำอะไรก็วางแผนกันได้เลยนะคะ เวลาดวงดีก็ไม่มีอะไรจะพูด เมื่อเดือนที่แล้ว ดวงไม่ดีก็ไม่ได้ทำคลิปให้ต้องขอทานโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ แต่เดือนนี้ดวงดีแล้วก็รีบลุยเลยค่ะ เดี๋ยวหลังวันที่สิบเดือนนี้ก็จะรู้สึกดีมากๆ สิ้นเดือนอะไรพวกนี้ค่ะ เดือนนี้มีหมายเลขหนึ่งชัยชนะด้านการงานนะคะ พอหมายเลขหนึ่งมาเนี่ย ใส่เสื้อขาวๆกลางๆไว้ดีกว่านะคะ จะใส่เสื้อ สดๆแดงๆก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่า หมายเลขหนึ่งเป็นน้ำ บางคน บางคนเกิด ธาตุไฟ ไฟ ก็ต้องใส่สีสัญลักษณ์ของไฟ ตัวเองก็ใส่สีพวกฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าก็ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่เป็นกลางไว้ใส่สีขาวไว้ค่ะ เดือนนี้ใส่สีขาวสีครีมเยอะๆนะคะ อ่า ใส่ประเภทนี้ไว้ก่อน ถ้าเป็นสีพวกชมพูก็ชมพูอ่อนๆนะคะ โอรส อะไรพวกนี้ เป็นใส่สีอ่อนๆให้หมดเลยนะคะ เพราะว่า หมายเลขหนึ่งชัยชนะด้านการงานมา ค่ะ ก็ เราเตรียมตัวต้อนรับหมายเลขหนึ่งดีกว่านะคะ ม้าทุกพศเกิดค่ะ เดี๋ยวจะรู้สึก สดชื่นขึ้นดีขึ้นนะคะ ที่ป่วยก็จะหายค่ะ ที่เครียดก็จะดีขึ้นนะคะ เรื่องอะไรค่อยๆแก้ไป ไม่ต้องเครียดมาก ปีหน้าเตรียมตัวปีหน้าด้วย ปีหน้าดวงเฮงมากๆนะคะ ปีหน้าน่าจะเริ่ม กิจการอะไรอะไร ได้นะ ลองวางแผนชีวิตกันให้ดีนะคะ ก็ไม่มีอะไรเดือนนี้ท่านที่ หมายเลขรหัสตรงกับตะวันออก เป็นชาวทิศตะวันออกก็นอนทิศใต้ตรงๆนะคะ เดือนนี้มีชาวทิศตะวันออกมีทิศใต้ตรงๆทิศเดียวค่ะ ถ้าอยากกระตุ้นเรื่องการงานเรื่องอะไรก็นอนไปนะคะ ส่วนชาวทิศตะวันตกมีทิศตะวันตก ตรงๆดีทิศเดียวมีหมายเลขแปดอยู่ด้วยค่ะ ก็ท่านที่ทราบทิศก็นอนไปตรงทิศตัวเองเลย ท่านที่ไม่ทราบทิศก็นอนเอียงกลับไปกลับมาได้ค่ะ ขอให้ปีมาโชคดีใส่สีเป็นกลางๆไว้นะคะ ขอให้โชคดีมากๆ ขอให้สบายใจมากๆ ขอให้มีช่องทาง ร่ำรวย มีช่องทางดีๆ เกิดขึ้นกับชีวิตค่ะ โชคดีมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ